เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ 118เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่คิดเลยว่าข้าจะมีพี่ชายที่สง่างามถึงเพียงนี้ หลังจากนี้คงต้องหาโอกาสไปคารวะเสียหน่อย นายน้อยแล้วองค์หญิงหลงจีควรทำอย่างไรกับนางดี ทำไมต้องจัดการล่ะ พี่ใหญ่ของพวกเราไม่ใช่ว่าช่วยจัดการให้เรียบร้อยแล้วอย่างนั้นหรือ เอ๊ะ ท่านไม่สนใจแล้วอย่างนั้นหรือ ทำไมต้องเข้าไปยุ่งล่ะ ในโลกนี้มีแต่คนโง่ที่ฝันจะเหยียบหัวคนอื่นเพื่อขึ้นไปข้างบนเต็มไปหมด ถ้าไปสนใจทุกเรื่องไม่เหนื่อยตายกันพอดีอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่า ช่างเถอะถ้านายน้อยไม่อยากยุ่งก็ไม่ต้องยุ่งหรอก ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนักหนา จริงด้วย พี่จางเจี้ยนตอนที่ข้าเข้าฝึกปราณมีคนส่งข้อความหาข้า ท่านลองทายดูว่าเป็นใครส่งมา พี่สาวเผ่าหิมะหงอย่างนั้นหรือ พวกเขาอยู่ในแดนเบื้องล่างจะส่งขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะ ละหรือว่าจะเป็นหลิงหลงงั้นหรอ ตลกแล้วเหตุใดท่านถึงคิดแบบนั้น นางก็ส่งข้อความมาหาข้าบ่อยๆ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวที่พบเจอระหว่างเดินทาง แต่ครั้งนี้น่ะไม่ใช่นางหรอก ท่านทายยังไงก็ไม่มีทางทายถูกหรอกว่าใคร บุตรศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลจุนขอแสดงความเคารพ สำนักวิชาเซิงหลิงกำลังเปิดหอคอยแห่งเต่าแล้ว ไม่ทราบว่าท่านสนใจจะเข้ามาปีนป่ายด้วยหรือไม่ จีเซียมน้อมคารวะ ทำไมถึงเป็นเจ้าหมอนี่กันได้เนี่ย เจ้าหมอนี่ไปเป็นเพื่อนรักของท่านตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตอนที่จากกันตอนอยู่ในสมบัติลับสุดยอดหยวนเทียนน่ะ หอเทียนเต้าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ภายในซ่อนโอกาสไว้มากมายนับไม่ถ้วน ได้ยินมาว่าทุกปีน่ะ ทางสำนักเซิงหลิงจะส่งบัตรเชิญไปให้กับผู้บำเพ็ญตนจากทั่วทุกสารทิศในดินแดนฮวงเถียน พวกเราถือได้ว่าได้รับบัตรเชิญจากมือของนักบุญตัวน้อย นี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ พูดแบบนั้นก็ถูกอยู่ แต่เจ้าจีเสียนนั่นคงซ่อนแผนร้ายเอาไว้อยู่แน่ๆ เจ้าเด็กนั่นมีความคิดเล็กๆน้อยๆของตัวเองอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นคนเลวที่ทำได้ทุกวิถีทางหรอกนะ พี่ของข้าไม่ต้องระวังเขาขนาดนั้นหรอก นายน้อยตัวสูงขึ้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ท่านบุตรศักดิ์สิทธิ์ ท่านหลิงซางมาขอเยี่ยมพบ กำลังรอท่านอยู่ที่ลานด้านหน้า หือ พี่ชายคนนี้ข้ายังไม่ทันไปหาเขาเลย เขากลับมาหาข้าเองซะงั้น ท่านพี่หลิงนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันใช่ไหม เจ้าคือเสี่ยวเหยาสินะ ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนี่มันสถานการณ์อะไรกันแน่เนี่ย ไม่เลวไม่สิ ยอดเยี่ยมมาก รูปลักษณ์สง่างาม สมกับเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลจุนของข้า ท่านพี่อย่าเพิ่งลงไม้ลงมือสิ ฮ่าฮ่า น้องชายเสี่ยวเหยาที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะบอกเรื่องหนึ่งกับเจ้า พลังฝึกตนขององค์หญิงหลงจีนั้น เกรงว่าน่าจะอยู่เหนือกว่าขอบเขตนิพพานเสียอีก ท่านทำอะไรอยู่นะ ดูจากบรรยากาศแล้วก็ไม่น่าจะกำลังฝึกฝนพลังนี่นา กำลังเปลี่ยนถ่ายพลังวิญญาณนะท่านมาจากยุคบรรพกาลพลังวิญญาณภายในกายจึงเข้ากันไม่ได้กับพลังวิญญาณยุคนี้จำเป็นต้องให้พลังวิญญาณในกายหลอมรวมและเข้ากันได้กับพลังวิญญาณของยุคนี้เสียก่อนถึงจะสามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ที่หัวขององค์หญิงไม่ได้มีเขาแค่มุมเดียวอย่างนั้นเลยนั่นคือผลจากการที่ปราณวิญญาณถูกกดขี่อย่างนั้นหรอหลังจากการแปลสภาพพลังปราณเสร็จสิ้นบนตัวขององค์หญิงก็น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ร่างกายขั้นต้นเป็นด่านแรกสุดบนเส้นทางของการฝึกตนฝึกกล้ามเนื้อขัดเกลากระดูกเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนเส้นลมปราณรวบรวมพลังวิญญาณ ด่านซ่อนวิญญาณรวบรวมพลังวิญญาณเพื่อหลอมรวมกับ5ปัจจัยภายในร่างกายหัวใจเป็นไฟตับเป็นไม้ม้ามเป็นดินปอดเป็นทองไตเป็นน้ำด่านทะเลวิญญาณเป็นด่านที่3ของการบำเพ็ญตนเมื่อร่างกายได้เตรียมพร้อมสมบูรณ์แล้วจึงเริ่มเปิดขยายทะเลวิญญาณภายในร่างกายด่านวังเทพเป็นด่านที่4ของการบำเพ็ญตนสร้างวังเทพภายในสมองเพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณ ด่านจิตวิญญาณแท้เป็นด่านที่5ของการบำเพ็ญฝึกการสร้างวิญญาณแท้ที่เป็นของตนเองด่านสะพานเทพเป็นด่านที่6ของการบำเพ็ญสร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างทะเลวิญญาณกับวังเทพเพื่อให้พลังและจิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่งเดียวด่านหลอมรวมหนึ่งเดียวเป็นด่านที่7ของการบำเพ็ญรวมสิ่งที่ได้ฝึกฝนมาก่อนหน้านี้ทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวหลังจากนั้นคือการแสวงหาพลังเมล็ดพันธุ์แห่งเต๋าที่เหมาะสมเพื่อประสานเข้ากับตนเองเรียกว่าการรวมเข้ากับเต๋า เมื่อเข้าสู่เต๋าได้แล้วต้องตามหาพลังเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ให้ชำระล้างวังเทพในสมองทำให้ลมปราณวิญญาณก้าวข้ามแปรเปลี่ยนเป็นเทพดั้งเดิมและนี่ก็คือแดนนิพพานเหนือกว่าข้า2ระดับอย่างนั้นหรือก็ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เท่าไหร่เลยนี่ท้ายที่สุดแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเจอท่านมหาเทพตั้งมากมายแค่ระดับมหาเทพก็รู้สึกถึงแรงกดดันมากอยู่แล้วหลงจีไม่เหมือนกับทุกคนที่เจ้าเคยเจอมาหรอกนะนางคือตัวอ่อนโบราณและยังเป็นทายาทของจักรพรรดิโบราณ เพียงแต่ปราณวิญญาณโบราณในร่างของนางยังไม่ได้หลอมรวมเข้ากับโลกนี้ทั้งหมดเลยดูเหมือนว่าไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควรเจ้าอย่าได้ประมาทนางเป็นอันขาดข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านพี่ที่ชี้แนะข้าข้าแค่อยากให้เจ้าระวังตัวหน่อยไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้นหรอกเอ๊ะเขาสามารถต้านทานการโจมตีทางจิตของข้าได้อย่างนั้นหรืออีกเรื่องหนึ่งหอเทียนเต๋าสำนักเซิงหลินกำลังจะเปิดแล้วเจ้าได้รับบัตรเชิญแล้วหรือยังอ๋อข้ารู้จักกับท่านผู้เยาว์แห่งสำนักเซิงหลิงจึงได้รับบัตรเชิญจากมือเขาโดยตรงแล้วดีเลยข้าเองก็ได้รับบัตรเชิญจากหอเทียนเต่าเช่นกันครั้งนี้หากพวกเราสองคนพี่น้องร่วมมือกันต้องกวาดล้างเหล่าผู้แข็งแกร่งทั่วฟ้าครองอันดับหนึ่งแห่งหอเทียนเต่าได้อย่างแน่นอน ก็จริงหยิบดอกไม้นี้มันมาจากไหนกันนะอ๋อจริงสิข้ายังมีเรื่องเล็กน้อยอยากจะสอบถามเจ้าอยู่ ก็เรื่องนั้น เรื่องอาเจิ้นนางยังสบายดีอยู่หรือเปล่าหือณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ